You know the right words, the wrong.
สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะ ที่อยู่ในปารีส ตอนแรกอะ plan ว่าจะไปเอ่อ ไปโบสถ์เอ่อซานชาเพลแต่ว่าตอนนี้แบบขี้เกียจแล้วอะขนาดแบบอีก เก้าสิบ เมตรจะถึงซานชาเพลนะ แต่ว่าก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปดีไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพาน พออชองอะไรสักอย่าง ก็ฝั่งทางนี้ก็จะเห็นวิวปารีสนะ ส่วนวันนี้ก็อากาศอึมครึม แต่ก็ถือว่าฝนไม่ตกนะ แค่อากาศเป็นอย่างนี้เฉย หลังจากนั้นเราก็จะไปแบบ กิจกรรมอีกอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเป็น photo session เดี๋ยวยังไงจะเอาภาพมาฝากกัน โอ้ยไปละ เห็นฝูงชนกลุ่มนั้นไหมคะทุกคน คิดว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงอะอะแค่เข้าคิวอะ จะไปดีไหมเนี่ย จะไปดีไหมซันชาเพล ตัดสินใจแล้วนะทุกคนก็คือจะเดิน แบบริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ จะผ่านทั้งหมด สี่ สะพาน มีเอ่อจำชื่อแป๊บมี Port เอ่อนอเทอร์ดาม Port องชอง อ่าแล้วก็ Port ชื่ออะไรอะยากจังอะ Port Neuf อะไรสักอย่างเนี่ย มันจะสะกด N E A F แล้วก็สุดท้ายก็คือ Bridge of Arts หรือ Port des Arts นะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ นี่แหละ นี่ก็เป็นอันแรก Port อะไรนะลืมแล้ว <laughs> อืม เดี๋ยว อ่ะ Port Notre Dame เออ ก็อยู่ด้านหลัง ส่วนโบสถ์นอเทอร์ดามก็ ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เออ แปลกทำไมชื่อว่า ว่าเป็นแบบสะพานนอเทอร์ดาม ส่วนบรรยากาศก็คนก็มาวิ่งกันทั้งๆที่ดิฉันหนาวดูคนข้างหลังฉันนะคะ โอ้โห ก็คือ <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นก็เข้าใจแหละ เพราะว่าวิ่งไปเรื่อยๆมันก็ร้อนนะ คนไม่ได้ออกกำลังกายอย่าง อย่างฉันก็ ก็หนาวต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้วิ่งวิ่งดุมาก คนนี้วิ่งดุมาก ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหายใจเขาไหมนะ แบบ <laughs> แบบวิ่งไปแล้วก็แบบหายใจไป เดี๋ยวอ่ะให้ดูวิวด้านหน้าเนาะ คิดว่าด้านหน้าจะเป็นสะพานอะไรคะ นะฮะ สะพานสีส้มนะคะ เพราะว่าพี่คนนี้ใส่เสื้อสีส้ม อ่า ต่อไปชื่อ Port อะไรนะลืมแล้วอ่ะ อยู่ยุโรปก็เรียนแต่ภาษาเยอรมันนะไม่ได้ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสก็จะ ก็จะสุ่มๆเดาๆไปหน่อย แต่ถ้าสะกดภาษาอังกฤษก็จะเป็น Port or change <laughs> ก็คือเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์ แล้วก็ผ่านมาแล้วหนึ่งสะพานนะ ส่วนสะพานต่อไปเราก็เป็นสะพานที่เรายืนอยู่ด้วยกันเมื่อกี้นั่นแหละ ก็จะเห็นหอไอเฟลได้จากสะพานนี้ เดินมันไวมากเลยอ่ะ เดินยังไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้านาทีอ่ะ เราผ่านมาแบบ สามสะพานแล้ว แล้วก็เนี่ยก็ อ่าเอ่อ Bridge of Art อยู่ด้านหน้าแล้ว ครั้งก่อนก็ไปมา ครั้งนี้ก็จะไป โอ้ยก็ มีแก๊งแบบชะนีสาวสี่คน <laughs> อุ้ยชะนีว่ะ มีแบบแก๊งเพื่อนสาวสี่คนมาจัดคอนเสิร์ตปั่นจักรยาน พอ ลอดแบบอุโมงค์มาก็เสียงก้องเลย ตอนวันนี้คิดว่าจะเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันที่มันมีต้นไม้ที่เป็นอ่า ฉาก Music Video ของ Taylor Swift อะที่มันเป็น Begin Again อ่ะฮะ แล้วก็คือนางนั่งอยู่ตรงนั้นตอนเปิดมา เปิดฉากมานางก็นั่งอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นน่ะทุกคนตรงเห็นต้นไม้ตรงกลางรูปปะ ตรงนั้นแหละที่เราบอกว่าเทเลอร์นางมาถ่าย Music Video มา เราก็จะข้ามไปตรงนั้นกันถ้า มันไม่ไกลเกินไปเนาะ แต่เอาจริงๆนะดูจากตรงนี้สวยกว่า ไปถึงใกล้ๆอาจจะเป็นแค่ต้นไม้โง่ๆหนึ่งต้นก็ได้
Took a deep breath in the mirror.
สุดท้ายนะทุกคนก็คือมานั่งที่คาเฟ่ริมแม่น้ำ สิ่งที่ออเดอร์มาก็คือ นี่เลยค่ะ หอยต่างๆ นานา แล้วก็มี apéro ไม่รู้เข้ากันหรือเปล่าแต่ก็ชอบกินทั้งสองอย่าง เอาละแฟนอะเมื่อกี้ แฟนส่งลิงก์ให้ดูว่าควรจะกินยังไงให้มันอร่อย แล้วก็คือ ก็คือแบบกินก็ สลับซ้ายขวาซ้ายเลย นึกว่าแบบ ฉันก็กินไปเรื่อยๆอะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็คือเด็กเสิร์ฟก็มาถามบ่อยจริงว่าแบบอร่อยไหม แล้ว มามาถามว่ามาดามอร่อยไหมมาดามทุกอย่างโอเคไหมมาดามต้องการอะไรเพิ่มไหมคือแบบ คนนึงก็กำลังแบบโฟกัสอยู่ว่าซ้ายขวาซ้าย <laughs> มันจะถูกต้องหรือเปล่า นี่ก็มาถามบ่อยเหลือเกิน แต่ก็ รวมๆแล้วโอเค เสียอย่างเดียวก็คือขนมปังอะ ต้อง แบบแช่แบบไอ้น้ำซอสน้ำอะไรไว้นานๆสักหน่อยไม่งั้นแข็งมากแม่ ก็คือแบบที่มันดังแรงๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันกรอบนะ มันแข็งเว้ย โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะเดินไป เอ่อ Bridge of Arts หรือ Porte Arts กันนะคะ อยู่ข้างหน้านี้เอง ตาดา เสียดายมากๆ คือเรามาสองครั้งแล้ว แต่เราก็มาไม่ทันตอนที่มันมีพวงกุญแจห้อยไว้อะ เขาเอาพวงกุญแจแบบคู่รักหลายๆคู่ ออกหมดเลย ได้มาสองสามปีแล้วมั้งเพราะว่ามันหนักมาก แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ง่ายที่สุด เพราะว่าถ้าสร้างฐานสะพานให้มันใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นก็งบเยอะมั้งคิดว่านะ อันนี้เพื่อนคนปารีสเป็นคนบอก เขาก็เลยถอดพวงกุญแจคู่รักหลายๆคู่ออกหมดเลย ไม่งั้นก็สะพานอาจจะล่มได้ เพราะมันหนักมาก รักกันมากจนสะพานจะหักนะคะ มนต์รักสะพานล่ม
You just gotta know, gotta know. You can do it on your own. Guess that's why I wrote this song. You know it's about you, it's always about you. Never let a dream grow cold, even when you're losing hope. Guess that's why I wrote this song. You know it's about you, it's
ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็มาอยู่สะพานสุดท้ายระหว่างทางเดินแล้วก็คือ Porte Arts หรือ Arts of Bridge นั่นเอง ย้ำชื่อหลายรอบมากกลัวจำไม่ได้ คนที่สะพานสะพานนี้คนก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันดังเหรอ มันก็ดังแหละ แล้วก็ดูคลาสสิกกว่าสะพานอื่นๆ เพราะว่าทำจากไม้เนาะ ประกอบกับวิวทั้งสอง ทั้งสองทางฟาก <laughs> ทั้งสองฟากของแม่น้ำก็สวยด้วย คนก็เลยจะเยอะนิดหน่อย เราจะพยายามเดินไปตรง ตรงต้นไม้ต้นนั้นกันนะ ไม่รู้ว่าจะเดินไป ไม่รู้ว่าจะเดินไปได้ไหม แต่ก็พยายามจะลงไปให้ได้ <laughs>
You say you never met one girl who had as many James Taylor records as you, but I do.
เราก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะทุกคน จุดที่เป็น เอ็ม วี ของ Taylor Swift แต่ว่าทางลงก็ ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่ ไม่ใช่น่ากลัวที่ว่าแบบจะมีใครมาทำอันตรายนะ แต่แบบมันจะลื่นเนี่ยสิ เพราะตอนนี้มันคือบันไดมันก็ฝนตกจากเมื่อคืนแล้วมันก็เปียกใช่ไหมล่ะ ไปกัน
But you throw your head back laughing like a little kid. I think it's strange that you think I'm funny, 'cause he never did. I've been spending the last eight months thinking all love ever does is break and burn.
And end.
ถึงแล้วทุกคน เอาจริงๆมันก็สวยนะ แล้วก็เงียบมากด้วย ถ้าไม่บอกว่านี่คือแบบใจกลางเมืองปารีสหรือใจกลางเมืองปารีสก็คือไม่รู้เลย คือแบบเงียบมาก บรรยากาศแบบดี ถ้าใครอยากจะหาแบบมุมแบบนั่งชิลหรือนั่งหย่อนขาริมน้ำแนะนำตรงนี้เลย แต่ว่าต้องเดินลงมาข้างล่างนิดนึง เพราะว่ามันก็ไกลจากตรงตัวสะพานอยู่ ต้องเดินลงมาอีก อือฮึถึงแล้วทุกคน ก็คือเพลงต้องมาแล้วป่ะ เพลงต้องมาละ
And you throw your head back laughing like a little kid. I think it's strange that you think I'm funny, 'cause he never did. And I've been spending the last eight months thinking all love ever does is break and burn and end. But on a Wednesday in a cafe, I watched it begin again.
โอ้ยเธอคือแบบแดดออกแล้วจะร้องไห้ ทั้งวันตั้งแต่ตื่นมาจนถึงตอนนี้ ประมาณบ่ายสองแดดเพิ่งบ่ายสามแดดเพิ่งออกจะร้องไห้ ดีใจที่แดดออก ตอนนี้เราก็มาแบบทำแบบเป็น photo session นะกับ Paolo <laughs> and Antonin. Yeah, it's very big thank from them because they still came <laughs> even though the weather is like that. <laughs> Thank you. ล่าสุดก็คือช่างภาพที่มาถ่ายรูปให้เราอ่ะ เอ่อมีมีแบบงานแต่งใช่ไหม แล้วก็ช่างภาพไม่พอ แล้วช่างภาพที่เขาแบบถ่ายรูปงานแต่งอ่ะ ก็มีการมาบอกว่า เนี่ย you you ถ่ายรูปเสร็จหรือยัง ช่วยมาถ่ายรูปแบบเบื้องหลังการถ่ายทำให้หน่อย แล้วก็แบบอยู่ดีๆ ช่างภาพที่ถ่ายรูปฉันก็ได้เงินเพิ่ม อยู่ดีๆ ก็ได้เงินเพิ่ม ก็เลยแบบอ้าว นี่เป็นเพราะฉันนะเนี่ยที่พามา location นี้น่ะ ไม่แบ่งกันหรือเปล่า <laughs> ไม่แบ่งกันหรอเงินอ่ะ เออ แต่ว่าฉันก็ ฉันก็แบบเศร้าอยู่นะ แบบคนมาถ่ายรูปกันเข้ามาเป็นคู่ใช่ไหม แล้วฉันมาคนเดียว ทั้งๆที่ฉันมีแฟน งงไหมครั้งก็มาที่สะพานที่มันดัง ๆ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน location หลัก location ที่ a must ที่ต้องมาเนาะ ข้างบนมันก็เป็น metro นั่นแหละ เป็น metro line six หรือเป็นสายหกเนาะ ก็คือเป็น metro ที่เก่าที่สุดในปารีสแล้ว Is it?
Better? I don't know.
Eh,
It it depends if you like it. I I am the
yeah, I I do.
like it's okay. It's decent.
Yeah, yeah, yeah. I mean, the pho- professional photographer took for me. I think it looks very good.
No, but it's it's uh no, you know, but uh, this I'm I'm better than that. I'm better than that. And then I S O and so only like
Uh-huh.
uh, yeah,
I still got some luck that I met um professional photographer, huh? Even my my own camera, I don't know how to use it, all the functions.
see.
ตอนนี้เราก็จะกลับไปโรงแรมแล้ว เพราะว่าอันนี้เราก็มาถึงที่หอคอยแล้วก็เป็นอันเสร็จภารกิจเรา ก็เคยมาแล้วคงไม่ต้องโชว์อะไรมากเนาะก็ปิดทริปไปด้วยวิวหอไอเฟลสวยๆ ตอนกลางคืนเนาะวันนี้ฝนมันตกใช่ไหมท้องฟ้าก็เลยดูสี สีคราม สีน้ำเงิน ซึ่งก็ ก็เป็นสิ่งที่ต้องการ เพราะว่าไม่ต้องการให้ท้องฟ้ามันมืดจนเกินไป จบทริปกันไปแล้ว บาย ในที่สุดก็ <coughs> เสียงแหบมาก ในที่สุดก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็จะแบบจะจบคลิปนี้ไป ตอนแรกจะจบปิดคลิปไว้ที่ที่หอไอเฟลใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนนั้นแบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แบตโทรศัพท์เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วก็แบบเราก็อย่างที่นำวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือเจอเจอแบบช่างภาพมืออาชีพเว้ย เราอะถ่ายรูปอยู่ดีนี่นางก็แบบมาเสนอให้ว่า เออให้ผมถ่ายรูปให้ไหมอย่างงี้ เราก็เลยบอกได้ได้เราก็บอกนางนี่ต้องกดตรงนี้นะต้องโฟกัสหน้าฉันตรงนี้มัน แล้วแบบนางก็เลยตอบฉันว่ารู้รู้ผมรู้เพราะว่าผมเป็นช่างถ่ายรูปเอ่อแบบ professional เป็นมืออาชีพ นี่ก็เลยแบบเอามือกุมหน้าผากแบบนึง ใครจะไปรู้ แล้วก็เพิ่งเห็นว่ากระเป๋าเป้ด้านหลังนางอะเป็นแบบ เป็นพวกกล้องแล้วก็เลนส์ทั้งนั้น แล้วก็ได้นามบัตรมาเลยจ้า ไม่รู้ว่านางถ่ายภาพแนวไหนนะ แต่แบบนางแบบอยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น อยู่แค่ตรงโซนอีหอไอเฟลนั่นแหละ คือเป็นอาชีพที่น่าสนใจมาก ทำเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปค่ะนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ก็เหนื่อยก็เหนื่อยกันเลยทีเดียว ว่าจะเป็นวันสุดท้ายในปารีสแล้วก็ว่าจะชิวๆนะ แต่ก็เดินเยอะเหมือนเดิม <laughs> เดินตั้งแต่ตื่นมาเลย จนแบบตอนนี้ก็ สองทุ่มละ ไอแล้วทีเนี้ย ก็จะมาปิดคลิปกันเนาะ ยังไงก็ขอฝากช่องน้อยๆของเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืม สนับสนุนง่ายๆ โดยวิธีการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ Athima Story แล้วก็ เป็น เป็น part ของ Into Trips ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ทริปหน้า บ๊าย บาย
I've been spending the last eight months thinking all love ever does is break and burn and end. But on a Wednesday in a cafe, I watched it begin again. But on a Wednesday in a cafe, I watched it begin again.